ยังมีเซียนท่านหนึ่งนามว่าจงหลี่ อยากสอนวิชาทำเหล็กให้เป็นทองแก่หลี่ต้งปิง เพื่อนำไปช่วยคนอื่น ท่านหลี่จึงถามว่า ทองเหล่านี้จะคืนรูปไหม จงหลี่ตอบกลับว่า อีก500 ปีก็จะกลับคืนสภาพเดิม ท่านหลี่จึงส่ายหัว อย่างนี้ไม่ใช่ทำร้ายคนในอีก500 ปีเหรอ วิชานี้ข้าไม่ต้องการเรียน จงหลี่มองไปที่หลี่ต้งปิงแล้วหัวเราะ การฝึกเป็นเซียน ต้องสั่งสมคุณธรรม 3,000 เรื่อง แค่คำพูดประโยคนี้ของเจ้า คุณธรรม 3,000 อย่างถือว่าบรรลุแล้ว เรียนเป็นเซียนได้แล้ว นี่ก็คือการทำความดีต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วอย่านำมานึกถึงบ่อยๆ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย ก็สามารถเต็มเปี่ยมได้ ถ้าหากเป็นความดีที่มีผลแอบแฝง อยากได้ผลตอบแทน แม้ทำความดีชั่วชีวิต ก็ได้เพียงครึ่งเดียว อย่างเช่น การบริจาคเงินช่วยคนอื่น ข้อหนึ่ง ใจเราต้องไม่คิดว่าเราเป็นผู้ให้ อย่าคิดว่าการที่เรายอมยกเงินให้คนอื่นเป็นสิ่งน่าเลื่อมใส ข้อสอง ภายนอกก็อย่าสนใจว่าใครเป็นผู้รับ อย่าทำให้คนที่เป็นผู้รับ รู้สึกว่าได้รับบุญคุณจากเรา ข้อสาม ต้องไม่มองที่เงินบริจาค สามข้อนี้ต้องมองให้บรรลุ ถึงเรียกว่าสามว่างเปล่า หนึ่ง จิตว่างเปล่า ไม่เหลือร่องรอย อย่างนี้แม้ว่าเงินแค่อีแปะเดียว ก็สามารถทำลายเคราะห์กรรมเป็นพัน ข้าวเปลือกก็สามารถเสพสุขได้ไม่มีวันหมด นั่นก็คือ บริจาคเงินแล้วจดจำไว้ ทำบุญหวังผล ทำทานแต่เสียดาย อย่างนี้แม้บริจาคเงินเป็นหมื่น ก็ได้ผลเพียงแค่ครึ่งเดียว